ฉบับแรกจากมิโอริค่ะ
ก่อนมิโอริจะพูดนะคะมิโอริเป็นคนที่ส่ง Happy Birthday วิดีโอมาหาเชอประจำเลย เพราะว่า นาจัง <laughs> ส่งนาจัง Happy Birthday เชอมาผ่านไลน์ของมิโอริต้องขอบคุณมากตลอดเลยนะคะ ありがとうございますรู้ใจกันก็อย่างนี้แหละ
Yeah. พี่เชอร์คะ
ฮะ
มิโอริคิดอันนี้ประมาณ 5 นาทีแต่ว่า
อ้าว บอกเขาทำไม
คือกำลังจะซึ้ง
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้เขียนประมาณ
ไม่อยากฟัง
30 นาทีค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าเขียนภาษาไทยค่ะ
เขียนเองใช่ไหม
โอ้
โอ้
ขอบคุณมากเลย
get ไหมคะ ขอบคุณค่ะเอ้ยไม่ใช่อ่านได้เปล่า
อ่านอ่านอ่าน
ใช้เวลาอ่านเท่าไหร่
โอเคไหม
เขียนภาษาไทยจริงด้วย
ใช่ To my lovely พี่เชอปราง
ว้าวค่ะ
Happy belated birthday yeah
ขอบคุณค่ะ
พี่เชอดูแลมิโอริตั้งแต่ออดิชั่นค่ะ
อืม
ค่ะ ตอนนั้นมิโอริยังไม่ได้พูดภาษาไทยเก่งแต่พี่เชอเข้ามาช่วยทุกครั้งค่ะจำไม่ได้ว่าเราได้เป็นเพื่อนกันยังไง แต่พี่เชอเป็นคนที่สำคัญมากสำหรับมิโอริค่ะ
โอ้
Yeah.
ขอบคุณค่ะ อ่ะไม่หันไม่หันไม่หัน
ซิงเกิลแรกเราได้เป็น 6 คนใช่ไหมคะ6คนที่
ใช่ใช่ใช่หกชนโปรโมท
เขาเรียกว่าอะไรยังไงคะ
เต็มแถวหน้า
โปรโมท
ไม่รู้มีเดียเซม
มีเดียเซม
มีเดียเซมมีเดียเซม
ใช่ใช่ไหมคะ รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นกับพี่เชอด้วย ตอนนี้มิโอริไม่ได้เป็นเซมบัตสึแต่พี่เชอเป็นกัปตันและ ace ของพวกเรา BNK48 ค่ะอุ๊ย
เนี่ย
พอแล้วยังตอนแรก <laughs> เราอยู่ข้างๆกับเอ๊ะตอนแรกโอ้ยตอนแรกเราอยู่ข้างๆกัน แต่ผ่านไป2 ปีแล้ว รู้สึกว่าพี่เสืออยู่ที่ใกล้มากจากมิโอริค่ะ ที่มิโอริอยากจะบอกว่าอยากจะบอกก็คือมิโอริจะพยายามต่อที่จะได้อยู่ข้างๆกับพี่เชออีกครั้งค่ะ ก็เลย ขอให้พี่เชออยู่BNK ไปนานๆนะคะ <laughs> จะได้มิโอริจะได้อยู่ข้างๆพี่เชออีกครั้ง ค่ะ และสุดท้ายนี้ ขอให้พี่เชอมีความสุขมาก ๆ กับพวกเราและแฟนคลับทุกคนและ 48 Group ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้
ว้า
ย
มิโอริอยู่ตลอดเนี่ย
ให้พี่เชอร์ค่ะ มิโอริใช้เวลา 30 นาทีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นายจัดจะ